แก้วละ15บาทคุ้มมากขาดเงินแก้วละ15บาทได้เลยค่ะได้เลยดังมางนีนะคะทาริจินอลช็อกโกแลตนะคะกาดามแล้ก็ล้นืุดล้นืุดของรานค่ะชุดนี้เล่นเกมแับนี้หนึ่งไหมคะโอเคช่วงนี้นะคะเล่นเกมแสกกิปเซ็กโอ้โหสุดปังขอผู้เข้าร่วมเล่นเกม5ท่า ค่ะครบแล้วค่ะครบแล้วค่ะท่านนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะคะสำหรับ5ท่านไม่ยายเลยสำหรับเกมนี้คือเกมลากเสียงชใครรู้คำว่าแลกตาซอยยาวสุดคนนั้นชานะไปอ๋อเธอคะเริ่มนะคุณแม่ก่อนนักจับคุณแม่ท่านแรกนะคะ ท่านจัดไปนะคะจากคนไหนโอเคค่ะแล็กตาซอยซอยสี okay okay? ่ <c oughs> ถึงแค่ซอยสี่นะคะอ่ะเดี๋ยวดูมาอีกครั้งหนึ่งน้องของเราพร้อมแล้วเริ่มเลยลูกเลากตาซอ ซอยหนึ่งลูกมาอีกน้องผู้หญิงของเราอีกทันหนึ่งอยอายังไม่ถึงซอยแรกเลยลูกคุณพี่ท่านนี้ค่ะพร้อมเลยพร้อมไหมพี่ต้องพร้อมแล้วเริ่มแรกตาสอย อยสองครึ่ง <laughs> คนที่สนาได้แก่คุณพี่ทันเร่อรับกินเซตกันไปเลยนะคะจ้ะและโอ อขอบคุณด้วยในช่วงนี้นะคะให้รางวัลเหมือนกันนะค่ะให้รางวัลไปเลยนะคะอย่าลืมค่ะและก็ซอย4แบบนะคะมากันได้เลยนะคะนำนะคะพาสปอร์ตมากันได้ค่ะมากันต่อนะคะขอบคุณและก็อซอยด้วยมากันต่อที่นี่เลยนะคะสุดยอดเลยนะคะกลับไปของเราสวัสดีค่ะแฟร์ชังตาสามสี่ นี้นะคะเรามีเส้นหมี่ที่สามารถทำยำได้นะคะทุกคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าเส้นหมี่ของเราเนี่ยสามารถทำยำได้เพราะว่าของเราเนี่ยไม่อืดไม่เลนะและพิเศษสำหรับชาวโคราชและอาวกาวันเลยนะคะว่าเส้นหมี่ของเราตัวเนี้ยเราจำหน่ายแตกต่างประเทศไม่มีขายในไทยนะคะวันนี้เราจัดโปรอยู่ที่6กขอห่อ100บาทหกขอนห่อ1 0อบาทเท่านั้นปกติไม่ได้ราคานี้นะปกติหกขอนละห้านี่ถ้าจะซื้อต้ไปซื้อฝ่ง อ๋อต้องไปต่างประเทศใครไม่มีนะโอ้โหคุณพี่หกคอหนึ่งร้อยไม่มีใครรีบต่อเลยใครมารีบต่อเลยเรื่องร้อยไม่พอแถมยังได้ทีน่าอุปพวงมอะไรอีกอยู่พวงแล้วลุ้นรางวัลต่อไม่ว่าจะเป็นหมวกกระเป๋าหรือว่าหมอนคนลุกเยอะมากคุณพี่แจกถึงยี่สิบใบและยังมีพวงมาลัยให้ด้วยใช่ไหมแล้วก็มีหมอนโชว์หมอนด้วยค่ะวันนี้โชว์หมอนหน่อยแล้ว หมอนหน่อยโอเคค่ะหมอนหมวกหน่อยสัปดาห์นี้ที่ดึงค่ะอยากให้ทุกคนมาร่วมกดนะคะกดติดตามแฟนเพจนะคะนะคะแป้งตาช้างสามเสียหรือกดติดตามทิกเกอรรับเส้นหมี่มูลค่าสิบแปดบาทเรามีถึงสี่สิบรางวัลใช่ใครกดติดตามมาเลยแม่เลีวกงติดตามมาแล้วมาแล้วพ้อมาพ้อมาเลยพ้อมาเลยมาเข้ามาแจกเป็นสินค้าแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวตาช้างสามเสียนะคะอย